ก็สวัสดีครับ แฟนๆ YouTube นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราต้องใช้คำว่าภูมิใจเสนอนะครับ เป็นเคสที่เราบอกได้เลยว่าเป็นเคสจัดฟันที่ยากมากๆเคสหนึ่งนะครับ เป็นเคสที่จัดร่วมกับการผ่าตัดด้วยนะครับ แล้วก็มีวิธีการทำที่เรียกว่าเป็นวิธีการสมัยใหม่ที่เราจะจะให้คนไข้ได้ดูกันนะครับ คือปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีแฟนๆ YouTube ถามมาหลายคนว่าจัดฟันเนี่ยถ่ายรูปมาให้ดูนะครับ ถ่ายรูปมาให้ดูในในหน้าเพจว่าเออแบบนี้จัดได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็หลายๆคนก็ถ้าดูคลิปนี้คงจะไม่ต้องถามอีกแล้วล่ะครับ เพราะว่าที่ส่งมาให้ดูนะมันเคสง่ายๆทั้งนั้นนะครับ เคสยากๆจริงๆเป็นยังไงก็ลองมารับชมกันดูนะครับครับเราก็เริ่มมาดูกันเลยนะครับ ก็ในช่องช่องเรานะครับ ก็จากที่ทำ YouTube มาเนี่ยก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เราจะโชว์เคสที่ยากๆนะครับ หรือว่าอะไรที่มันเรียกว่าเป็นหมอเฉพาะทางถึงจะทำได้เท่านั้นนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยก็มันมี TikTok นะครับ มีแพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มที่เห็นทำกันโชว์แบบว่าเปลี่ยนสียางอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเราก็มีนะครับ มีใน TikTok ช่องเรามี TikTok ตอนนี้เราเริ่มทำ TikTok แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูอย่างนั้นก็ไปดูใน TikTok ได้ แต่ว่าใน YouTube เนี่ยเราจะเน้นอะไรที่มันเป็นเป็นน้ำเป็นเนื้อนะครับ ก็ให้ดูกันจริงๆจังๆนะครับ เพราะว่า YouTube เนี่ยคลิปมันทำได้ได้ยาวกว่า แล้วก็สะดวกที่จะใส่ละเอียดได้มากกว่านะครับ ก็ในเคสนี้นะครับ เป็นเคสที่เราต้องบอกว่าเป็นเคสที่เราเก็บข้อมูลอยู่นานพอสมควร เพราะว่าคนไข้มาพบเนี่ยด้วยปัญหาด้วยขากรรไกรล่างที่ยื่นมากนะครับ แล้วเป็นรุนแรงด้วยนะครับในเคสแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะครับ มันต้องเจอหมอเฉพาะทางที่มีความชำนาญจริงๆนะครับ ก็ฝากทุกๆคนให้ไปคิดดูนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเจอคนไข้ที่มาพบเรานะครับ แล้วก็ไปทำที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งโรงพยาบาลที่เรียกว่าดังทั่วประเทศใครก็รู้จักถ้าพูดมาแล้วโรงพยาบาลนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ไม่บอกชื่อ แต่ว่าปรากฏว่าทำปุ๊บเนี่ยตัดขากรรไกรตัดขากรรไกรคนไข้ทิ้งไปเลยนะครับ คือขากรรไกรเนี่ยมีแค่คางไม่ขากรรไกรไม่มีนะครับ ซึ่งอันตรายมากคือชีวิตเขาพังไปเลยนะครับ ในเคสนี้นะครับก็เป็นเคสที่เราจัดด้วยเครื่องมือระบบเรียกว่าเครื่องมือระบบ Damon นะครับ แล้วก็มีการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ปัจจุบันนี้เป็นพวก ซี ที สแกนเข้ามาวางแผนการรักษานะครับ ซึ่งในเคสที่ยากๆนะครับ มันทำให้ความปลอดภัยกับคนไข้ แล้วก็ในด้านของทีมหมอที่ทำเองเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เราลองมาดูเคสกันนะครับ คนไข้เห็นไหมครับ อันนี้คือดูจากหน้าตรงจะเห็นว่าคางยาวมากเลยนะครับ เพราะว่าขากรรไกรล่างคนไข้ยื่นมากนะครับเวลายิ้มเห็นไหมครับ อันนี้เราถ่ายใกล้ๆผ่าตัดจะเห็นว่าขากรรไกรล่างเนี่ยยื่นออกมาจนกระทั่งเรียกว่าใช้ชีวิตประจำวันอยู่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันเป็นเยอะมากนะครับ เราให้ดูใกล้ๆนะครับ เราใช้คาลิปเปอร์วัดดูเลยนะครับ ยื่นประมาณร่วมๆประมาณ ยี่สิบสอง มิล ยี่สิบสอง มิลนั่นคือประมาณ สอง เซนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในหน้าเพจถ้ามีคนไข้ส่งมาให้ดูเนี่ย เราก็จะจะบอกว่าถ้าดูคลิปนี้แล้วไม่ต้องไม่ต้องถามแล้วดูดูคลิปนี้ครับจะเห็นว่ายื่น ยี่สิบ กว่ามิลเนี่ยยังทำได้เลยนะครับเพราะคนไข้ชอบถามว่าจัดได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆเราบอกว่าจัดได้หมดนะครับคนที่จัดไม่ได้ก็คือคนที่ฟันหลอนะครับคือเรียกว่าไม่มีฟันเลยที่เราทำคลิปฟันหลอไว้ที่ลองไปดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับแต่ยังไงถ้าเกิดคุณมีสภาพฟันที่ปกติดีคุณแข็งแรงดีเนี่ยจัดได้หมดนะครับไม่ต้องกลัวเพราะเราคุณมาเจอหมอเฉพาะทางแล้วนะครับถ้าหมอเฉพาะทางทำไม่ได้คงไม่มีใครทำได้แล้วละครับ เห็นไหมครับอันนี้ดูด้านข้างนะครับจะเห็นว่าขากรรไกรยื่นมากเลยนะครับฟันล่างเนี่ยคือริมฝีปากคนไข้ก็ต้องยื่นตามนะครับเวลายิ้มเห็นไหมครับยิ้มออกมาเนี่ยเรียกว่าคางยื่นออกมามากเลยนะครับก็ต้องลืมไปต้องว่าขอขอบคุณคนไข้ท่านนี้นะครับที่เอื้อเฟื้อให้เราถ่ายรูปแล้วก็ให้เราสามารถลง ให้เผยแพร่ให้คนทั่วๆไปได้เห็นกันได้เพราะว่า บางคนเนี่ยก็ไม่อยากให้เราถ่ายรูปจริงๆทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นเคสที่เรียกว่าทำยากมากนะครับก็ ถ้าให้ดูกันได้ถือว่าโชคดีที่ได้ดูนะครับเพราะว่าบางคนไม่ได้อยากให้ถ่ายรูปแบบนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณไข้ท่านนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ่ายในปากเห็นไหมครับจะเห็นว่าฟันเห็นไหมครับยื่นมากเลยนะครับคือฟันล่างเนี่ยค่อมฟันบนนะครับผมเรียกว่าถ้าเกิดว่า แลบลิ้นออกมาเนี่ยไม่ต้องอ้าปากก็แลบออกมาได้แล้วนะครับเพราะว่ามันมันยื่นมากเลยทั้งสองข้างเลยนะครับ เราก็ใช้วิธีการนะครับตอนนี้เราใช้ปัจจุบันเราใช้วิธีการสแกนแล้วนะครับ ซี ที สแกนเนี่ยมันสามารถที่จะสแกนกระดูกในสามมิติได้นะครับแล้วก็ เราจะเห็นได้หมดเลยว่าเส้นประสาทอยู่ตรงไหนนะครับเราจะวางแผนการตัดกี่มิลลิเมตรนะครับแล้วก็สามารถที่จะ simulate ก็คือจำลองนะครับ soft tissue ก็คือริมฝีปากเนี่ยทำให้เราทราบว่าเวลาเราตัดขากรรไกรปุ๊บเนี่ยริมฝีปากมันจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับทำให้เรา กะประมาณในการรักษาได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า แบบแบบเก่าๆเนี่ยเรียกว่าเวลาเวลาเราผ่าตัดในห้องผ่าตัดเนี่ยเราต้องมีการเรียกว่าต้องไปลองผิดลองถูกในห้องผ่าตัดอีกทีนะครับต้องไปเรียกว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับแต่ว่าปัจจุบันเทคโนโลยีพวกนี้ทำให้เราสามารถ รู้ได้เลยว่าเราจะต้องทำแบบไหนตัดกี่มิล exact กี่มิลคือมีความเที่ยงตรงสูงนะครับเหมือนกับเราใช้ เดินทางปัจจุบันเราใช้ Google เหมือนกันนะครับเราจะพอรู้เลยว่าเนี่ยเราต้องไปจุดนี้นะเลี้ยวตรงนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับ เทคโนโลยีช่วยช่วยเราได้มากนะครับในรูปนี้จะเห็นไหมครับว่าเป็นเส้นสีแดงนะครับข้างบนนะครับแล้วก็ ที่เป็นเส้นสีเทานะครับก็คือ ก่อนและหลังนะครับเราสามารถที่จะกะเลยได้ว่าเวลาเราเลื่อนขากรรไกรคนไข้ปุ๊บเนี่ย บริเวณริมฝีปากจะอยู่บริเวณไหนนะครับซึ่งมันมีความ สำคัญอย่างมากเพราะว่ามีผลต่อความสวยงามโดยตรง นะครับดูใกล้ๆจะเห็นว่าสีเหลืองนี่คือกระดูกขากรรไกรนะครับกับสีเขียวคือ คือขากรรไกรเนี่ยเราตัดเป็นสองส่วนนะครับเราจะมีการเรียกว่า overlap กันนะครับ overlap ก็คือให้ซ้อนกันนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยทางทีมผ่าตัดเราก็จะทำการแต่งกระดูกนะครับให้ให้คางเนี่ยดูตามปกตินะครับคือเรียกว่าหดขากรรไกรเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะครับเข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับ นะครับ อันนี้คือเรา simulate นะครับว่า soft tissue แล้วนะครับว่าตัดปุ๊บเนี่ยนะครับตำแหน่งอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หน้าก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้นะครับผม จริงๆเทคโนโลยีพวกนี้มีตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีแล้วตอนสมัยที่ที่อยู่ที่ออสเตรเลียนะมีทำมานานแต่ที่เมืองไทยเนี่ยเพิ่งจะมี เพราะว่าเทคโนโลยีมันตามเขาอยู่เยอะนะครับ แต่ว่าก็ยังดีที่มีปัจจุบันนี้มันทำให้เราทำได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับ นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ สีเหลืองคือขากรรไกรที่ตำแหน่งเดิมสีเขียวคือขากรรไกรที่เราเลื่อนเข้าไปใหม่นะครับผมเห็นว่านะครับในในในคลิปนะครับดูเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ก็คือขากรรไกรล่างยื่นใช่ไหมครับ ที่สำคัญที่เราต้องระวังคือเส้นประสาทนะครับ เส้นประสาทที่เป็นเส้นในในคลิปนั่นนะฮะเพราะเวลาตัดนะครับต้องตัดบริเวณที่ เอ่อไม่โดนเส้นประสาทนะครับ แล้วเราทำการเลื่อนขากรรไกรนะครับ เห็นไหมครับเขาให้ดูว่าเลื่อนยังไงนะครับ เห็นไหมฮะ พอเลื่อนปุ๊บนะครับ เราก็ ฟิตในตำแหน่งที่ปกตินะครับ แล้วเราก็ยึดด้วยการใช้เป็นไทเทเนียมสกรูนะครับกับ plate นะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเราใช้พวกเทคโนโลยีของ ซี ที สแกนเข้าไปช่วยด้วยทำให้เรา ทำอะไรที่มัน เที่ยงตรงแม่นยำมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือริมฝีปากนะครับ จากเดิมที่ยื่นจนกระทั่งหายยื่นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้หลังจากผ่าตัดนะครับ เห็นว่าคนไข้ยังดูบวมๆอยู่นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเพิ่งจะถ่ายรูปตอนที่ผ่าตัดกลับมาใหม่ๆนะครับ แต่เวลายิ้มเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า ยิ้มเปลี่ยนไปเลยนะครับ เป็นคนละคนเลยนะครับ เราชอบแซวคนไข้ว่าไปทำบัตรประชาชนใหม่ได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็เรื่องจริงนะครับผม เห็นไหมฮะดูจากมุมข้างมุมยิ้มนะครับ จะเห็นว่าดูสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผม นะครับ อันนี้คือมุมก่อนที่ผ่าตัดนะครับ อันนี้ before นะครับ เห็นไหมครับ หน้าดูเปลี่ยนไปเลยนะครับ ดูดูดูเด็กไปเลยนะครับ เรียกว่าขากรรไกรหายไปประมาณสองเซนนะครับ ตัดตัดขากรรไกรออกไปนะครับ นะครับ รอยยิ้มนะครับ เห็นไหมครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ จากเดิมที่ยิ้มเนี่ยเรียกว่ายิ้มไม่ได้เลยนะครับ เคี้ยวอาหารก็ไม่ได้ แต่ปัจจุบันนี้เห็นไหมครับ ฟันเปลี่ยนเป็นคนละเรื่องเลย นะครับ ดูจากด้านข้างก็จะเห็นชัดนะครับ เห็นไหมครับว่าคางเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วเข้ารูปสวยเลยนะครับ อันนี้ยังยังไม่หายบวมนะครับ ถ้าหายบวมจริงๆจะดูดีกว่านี้ด้วยซ้ำเราคงอัปเดตอีกทีตอนที่เราถอดเครื่องมือแล้วนะครับ จะทำคลิปมาให้ทุกคนดูกันใหม่นะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆกว่านี้นะครับ นะครับ รอยยิ้มด้านข้างเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็เรียกว่าเป็นคนละคนนะครับ เทียบกันไม่ได้เลยนะครับ ดูจากฟันนะครับ อันนี้ก่อนนะครับ หลังเห็นไหมครับ จากเดิมผ่านไกลล่างเดินไปฟันล่างนะครับ เห็นไหมครับ เราเลื่อนเข้าไปนะครับ เห็นว่ามันเยอะแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่กังวลว่าจะจัดฟันได้ไหมอ่ะไม่ต้องถามเลยนะครับ ทุกคนจัดได้หมดนะครับ ดูเคสนี้เราจะได้รู้แล้วว่ามันมันอันนี้มันคืออะไรที่ยากๆยังทำได้หรือง่ายๆไม่ต้องพูดถึงนะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้คือ before after แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะให้ดูบทสัมภาษณ์คนไข้นะครับว่าคนไข้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่า ผ่าตัดเนี่ยมันก็ต้องมีแน่นะครับ มีการดมยาสลบนะครับ เจ็บมากไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่าลองดูคนไข้ก็พูดยังไงนะครับ อันนี้ให้คนฟังคนไข้พูดเองจะได้ฟังข้อเท็จจริงกันชัดๆกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ โอ้ดีใจด้วยนะ ตอนนี้ผ่าตัดขั้นตอนจะเสร็จแล้ว คือตอนนี้ถ้าผ่าตัดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยครับ เราจะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ คือก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าจัดจัดด้วยเดมอนเนี่ยเป็นไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้าง พอจะบอกความรู้สึกไหมครับ มันมัน
เออรู้สึกว่าฟันมัน เรียงตัวไวขึ้นครับรู้สึกค่อนข้างแต่ก่อนฟันมันจะ
ครับครับผม
เรียกอะไรฟันเกเยอะใช่ไหมครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามัน
ครับครับ
เรียงตัวเร็วขึ้นครับสำหรับเดมอน
เร็วขึ้นนะครับแล้วระหว่างจัดเนี่ยมีประสบการณ์แล้วเป็นไงเจ็บมากไหมครับ ตอนที่จัด
ก็ จะเจ็บช่วงที่มาปรับเครื่องมือครับประมาณสองสามวันแรกนอกนั้นก็จะ
ครับ ไม่รู้สึกเลย
รู้สึกว่าใช่ครับรู้สึกแบบ
อืมครับครับผม แล้วของเคสของน้องเป็นเคสที่ยากมากนะ คือเลือกผ่าตัด หมอดูในในฟิล์มที่เขาทำ ซี ที สแกนออกมาเนี่ยประมาณอาจารย์พัฒน์บอกกี่มิลนะสิบห้ามิลมั้งเขาไม่บอกเป็นมิลไหม
อ่าครับ เกือบ ใช่คือน่าจะเกือบสองเซนนะที่เขาบอกใช่เกือบยี่สิบมิล
เกือบสองเซนใช่ไหมโอ้โหเป็นเยอะมาก
ใช่
แล้วแล้วตอนผ่าตัดเนี่ยที่ที่จุฬาผ่า เป็นไงตอนฟื้นรู้สึกไงบ้างครับ มันรู้สึกเจ็บมากไหมตอนตอนฟื้นตอน
ต้องฟื้นนะครับรู้สึกตึงๆครับแต่ไม่เจ็บเท่าไหร่ใช่ครับ
ไม่เจ็บใช่ไหมครับอืมนั่นเป็นข้อดีเพราะเขาให้ให้ยาค่อนข้างดี แล้วก็ตอนที่ผ่าอาจารย์บอกไหมว่าผ่านานแค่ไหนครับตอนนั้น
อา ประมาณ
กี่ชั่วโมงครับผม
เข้าไปตอนเก้าโมงครับออกมาช่วง ช่วงบ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสองครับประมาณ
อ๋อก็ประมาณสักสี่ห้าสี่ชั่วโมงนะครับผม
สิบนาที ใช่ครับ
ก็ถือว่าไม่นานนะครับนั่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้อาการชา บริเวณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีแค่ช่วงล่างแต่เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้ว
เริ่มดีแล้วก็ปกตินะครับผมนะครับผมแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ
feedback จากจากคนรอบๆตัวเขาบอกอะไรกันบ้างครับผม
ก็รู้สึกว่า คางมัน มาคางกับฟันเนี่ยครับมันอยู่ในรูปแบบที่เป็นปกติใช่ไหมครับคนเขาก็แต่ก่อนมันก็ยื่นครับฟันล่างมันยื่นเขาก็บอกเฮ้ย
อืม อ๋อครับ
ดีดีแล้วที่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึก
อืมครับครับ
ทำแล้วดีขึ้นอะไร
แล้วคนไข้ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะนะครับนะ
ใช่ใช่ครับอันนี้ส่วนตัวก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมั่นใจขึ้นฟันมันสบกันแล้วก็
ครับผมนะครับ ใช่ครับ
ไม่ อาจจะมีแบบความไม่มั่นใจแต่ก่อนไม่ค่อยมั่นใจเท่าไรใช่
สมัยก่อนใช่ไหมใช่ไหมครับผมตอนนี้
ใช่ครับรู้สึกมั่นใจขึ้น
ก็คิดว่าแบบประชาชนเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ยสงสัย
ใช่ครับเดี๋ยวรอหมดครับก็
<laughs> ต้องถ่ายใหม่ รอให้ถอดเครื่องมือก่อน
อืมใช่ครับ
นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวถอดเครื่องมือก็รับรองว่าเดี๋ยวทุกอย่างราบรื่นครับผมนะครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับโอเคสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ